โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้
โอ้นั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอิหยังอ่ะ
สอยสองสอยเลย
ปลาสอยครับ โอ้
สอย
โอ้ยโอ้ยปลากระแยงอีดอกพี่น้อง
ก็บ่อนดีปานนี้ตัว
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามาหากับข้าวอยู่ห้วยบ้านคือเก่าครับ น้ำบกน้ำบกหลายก็ มื้อที่เฮามายกเนาะ เปลี่ยนมาสองสามมื้อครับ มาลองยกเบิ่งอีกอาเทียมันหมานกับเขาเนาะอาเทียได้ปลาสอยตัวงามคือเก่า แล้วจะไปลุ้นกันเนาะครับ ว่ามื้อนี้เฮาสิหมานปลาไปกับเขาบ่นะครับ หึหึหึ ปลากระแยง
ก็แย่งสามตัวเลย
ปลากระแยงสามเลยอ่ะ
ปลากระแยงกระแยงอู้กระแยงคือหลายเถอะวะ ปลาอันตราย เงียงเอ้ย เงียงปลากระแยง ลงไปเลิกโพดบ่ อุ้ย
อืมปลากระเขา
โอ้ยข้าขาวพอ
ขาดเลยอ่ะ
โอ้ เอาลงถือต่อพร้อมบัดนี้เอา
ชิดฟังได้จั่งซั้นล่ะ
เออข้าบ่ผู้หนึ่งก็ว่า ไม่อยากเอาลงไปไกล ว่าป่ามันเรียนขอบขอบนี่ อ้าวอิหยังคือบ่อนมวย
เดี๋ยวปลากระแยงครับ
อืม
กับปลากระเดิด
อยู่ฝั่งมันมีอันนี้หู โอ้ยหูจงปุง
อืมก็เป็นลมๆเนาะบัดนี้
ฝนที่ตกเนี่ยมันจะลงพวก
โอ้
ต่อย
โอ้ยโอ้ยปลากระแยงอีดอกพี่น้อง ปลากระแยงใหญ่พร้อม
โอ้ยบ่ทันสอยว่างั้น ยกได้ไหนว่าบ่ทันสอย บ่ทันสอยเลยพี่น้องเอ้ย อ้าวติดขอบอีกแล้วบัดนี้ ค่าต่ออีกซะ ปาดกันยังตัวนี้คือตัวใหญ่แท้ ว่ามันไข่ตินี่เนาะนี่ คือกันแย่งไข่อุบัติ
โอ้
ที่เดือด
ขี้เดือดสอง
ปลาแล่นดีเนาะหม้องนี้เนาะ
อืม โอ้โหคือร่มแต่พี่น้อง
ท่าได้ดู
มันสิออกไปบ่ได้เนี่ยแล้ว ถนนจืน
ปลาแล่นดี
อืม
ซอยซอยเอ้า
อืมอืม ซอย ซอย ซอย
ซอยจักโต
โอ้ ซอยสอง
ซอยตัวเดียว
เอาบ่
ที่เดือดสอง
ซอยตัวหนึ่งครับ ขี้เดือดสองตัว
ซอยก็งามงามมันปลาแล่นที่หินสวยไหมตัวงามงามไข่บ่คือจั่งสิไข่บ่ที่เดือดหน่อยโอ้ยคือว่าบินตามขัดทั้งหัวทั้งสิ <laughs> นกปากห่างโอ้เป็นร้อยอ่ะแน่เห็นบ่ล่ะโอ้ย
โอ้ย
ยังอ่ะ
อิหยังล่ะ
อยู่บ่ปลาซอยเนี่ยเลยปลาซอยปลาซอย
โอ้ยไปแล้ว โอ้ย ปลาสร้อยออกไปเลย
จดมันกำลังสิลอยเข้ามาเดี๋ยวมันอยู่หัวมุมอย่างนี้
อืม ปลากระแยงครับ บ่ใหญ่หม้อง
จากมันเข้าเรื่อยๆอยู่ไหมง่ายก็ได้บ่ง่ายก็ได้เดะบ่ง่ายก็มันเข้าตลอดโอ้ยกระแยงก็คือจั่งกระแยงไข่
อืม กระแยง
กระแยง
กระแยง กระแยง กระเดิด
ที่เดือดใหญ่พ่อแกงได้เดะนี่อ้นกระแยงยังคือไม่สมเนาะ
อืมมันหยังมันหยัง
ยังเดือดมี
นางเดือดป๊อดเรียนบ่แม่นปลาใหญ่
คู่หลุดๆเนาะ ปลาสอยน้อยตัวนึง แม่บักดำปี ที่เดือดหรือสลีดนี่คือไงแท้ ปลาสอยน้อยตัวนึง เฮ็ดแดดเดียวก็แซ่บเดะนี่ เฮ้อ มันมาสิยับแล้วก็บ่มี
โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้สาม สามพี่น้อง
ปลาสร้อย ปลากระแยงนี่บ่ขาดเนาะปลากระแยงเนาะ เอาปลาสร้อยคือจั่งปลาสร้อยแม่ไข่เนาะ เป็นอ้วนๆแหมพู้นน่ะ
อืมอืมมันหยังมันหยัง โอ้กระเดือด
นั่งเดือด ปลาขี้เดือดคือตัวใหญ่แท้ พูด
อืม
แย่งเนาะ
กระแยงหน่อย
มายับยับยับ เอ้ย โอ้นั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอิหยังอ่ะ
สอยสองสอยเลย
ปลาสอยครับ
สอยสวยๆสองสอยเลย โอ้ย กูว่ามันแม่ไข่ติ เสียงปลากระแยงออดแอดออดแอด
โอ้โอ้โอ้ หนูปลาสอยอีกแล้ว
สวยไม่ สอยไข่หรือเปล่าคืออ้วน ทำไมมันเป็นอ้วนๆ ถ้าสอยไข่ฝนที่ตกด้วยนี่
อืม
สอง
ตองหน่อยบ่เอาดอกพี่น้อง อืมอืมอืมมันหยัง
เอ้า
เอ้า
ปลากระแยงเฮียเลยบ่ เหลือแต่สอย
เหี่ยตัวหนึ่งพี่น้อง
ปลากระแยงคือเฮียได้ มันปลาสอยแต่ว่ามึง
อืมหยังหยังอู้
โอ้ย
อู้ย
มันหูจัก
โดดออกไปเลย
มันดึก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 มันออกหูจักมันออกเลย ปลาสอย ขากบ่ปลาสอยตัว
อืมอืมสองครับ
ตัวเดียวก็พอละ ตัวนี้มันตอง โอ้ปลาสอยคือ
อีกตัวหนึ่งปลาตองหน่อย
ปลาสอยคือหมานแต่ว่าอยู่นี่ มานปลาสอยครับ อ๋อ เฮ้ยหัวแข็ง ลาบ ให้ยายขายลาบ โอ้โหง่าย มันอยู่น้ำจังใด
โอ้ยน้ำหลายเพราะว่ามันต้องมีซุ่ม
มันอยู่น้ำจังใด อุ้ยเลิก
อืม มันต้องมีซุ่มเด้อ
มันอยู่น้ำจังใดล่ะ
มีน้ำเดือน้ำหยังนั่นล่ะ
เอา เฮ็ดบ่เป็น ถามมันอยู่น้ำจังใดพี่น้อง มันคือบ่อนยำยำยำอยู่
มีบ่ มันก็บ่มีแล้วมันลงขี้ตมเบิด
เออเฮ็ดบ่เป็น ยังว่ามันอยู่น้ำจังใดยังวะ
ก็ค้ำไปน้ำเหลือน้ำหยังนั่นล่ะค้ำไป
เอาคือบ่เห็นจักโตแบบนี้ปลาเข็งเหรอ
มันน้ำหลาย
ข้ามไปมันก็จะเป็นก้อนเด้เนาะ
เอาน้ำมันแห้งจั่งมาเอา
อืมบ่มันบ่ซูนสักอันเลยเดะมันคือปลาอีหยังคิดว่าน่าสิเป็นปลาเข็งว่ะแม่นบ่
อืม ค่ำแล้วพี่น้อง เอามาลุ้นหม้องสุดท้ายกันครับ โอ้ อิหยังอะ
ปลาขาว
ปลาขาว
เขานาเขานา
ค่ำเร็วเร็วพวกผมมาค่ำ
โอ้ยคือหนักแท้วะมันคือหนักแท้หนักจนสิยกบ่ขึ้นเลย
หนักตั่วมันคนอยู่เทิงเนาะ
เออเฮ็ดจั่งใดจั่งสิยกขึ้นจั่งใดสิยกทันปลาซั้นเดะบ่ได้ว่ายกขึ้นเดะยกมันทันปลาแหมยกบ่ทันปลาเดะนี่พี่น้องจั่งซี้
เอามาเบิ่งบัดสุดท้ายกันครับ แล้วเราจั่งไปเบิ่งผลงานกันอยู่บ้านเนาะ
โอ้ย ยกปลาบ่ขึ้นแล้วจักมีปลาบ่บุ
อืมแต่ปลาซิว
อ่ามันยกบ่ขึ้น
เอาจั่งไปเบิ่งผลงานกันอยู่บ้านครับ
ยกบ่ขึ้นเลยอะ คนอยู่สูงโพดเนาะพู้นปลาขี้เดือดปลากระแยงหลายอยู่เดะปลาสร้อย สิไปให้สิไปให้ยายรองเด้อบัดนี้พู้นน่ะแมวก็ได้
นี่แหละพี่น้องผลงานเราก็ได้ส่วนมากจะเป็นปลาสร้อยปลากระแยงครับ แมวเป่าขอกินปลา เอาเดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้านะพี่น้อง นี่ไปละครับสวัสดีครับ